หลักสูตรที่ 6 แก่นการยกระดับศักยภาพ Expand the Potential ศักยภาพคือความสามารถที่มีในตัวเรา และสามารถเป็นตัวเราที่ดีกว่าวันนี้ได้ ศักยภาพมันซ่อนอยู่ในตัวเรายังไม่ปรากฏชัดออกมา มันเป็นพลังแฝงที่อยู่ในตัวเรา ซึ่งเราสามารถดึงศักยภาพออกมาให้ชัดได้2แบบค่ะ แบบแรกคือเราตั้งใจดึงออกมาเอง แบบที่2คือให้เหตุการณ์มาเป็นตัวกระตุ้น ยกตัวอย่างเช่นเราจะไปนำเสนองานค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ชอบเลย แต่เหตุการณ์นั้นน่ะมันจะเป็นการยกระดับขยายศักยภาพของเรา เราเรียกว่า connect the dot ถ้าเปรียบศักยภาพของเราเหมือนเพชรที่ฝังอยู่ในตัวเรา รอการมองเห็น เราต้องรีบหาแล้วก็เห็นเพื่อที่จะนำมาเจียระไนเปล่งประกายฉายแวววับ ต่อยอดขยายผล ในหลักสูตรนี้ค่ะ ท่านจะได้เห็นเพชรในตัวเอง และรู้วิธีการเจียระไนเพชร มาขยายผลต่อยอดศักยภาพที่ work ร่วมกันนะคะ